สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาลุยนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้พาพี่ๆมาเดินป่าหรือว่าทำอะไรนะครับ แค่พามาดู กล้วยด่างนะครับ แต่ไม่รู้ด่างชนิดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม ไปกันครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นเล็กนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นลายสีส้มนิดนึงนะครับ สีเหลืองเอาเนี่ย แล้วก็จะมีอีกต้นนึงนะครับ แต่จริงๆเขาหาแบบสีขาวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
เฮ้ยเป็นยังไง
นี่นะครับ เห็นไหมครับ
เพื่อกันไปได้ก็
ครับ ใบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ข้างหลังนี่ดังว่ะ
ไม่ดังแต่ไม่รู้เรียบนะกุดไปก็ได้
นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ เดี๋ยวจะทำการขุดออกนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะขุดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะด่างแบบนี้หรือเปล่านะครับ ที่เขาหากันหรือว่าเขา พบเจอกันนะครับ อันนี้วันนี้ผมไม่ได้พาไม้กันสั่นมานะครับ น่าจะมือจะสั่นหน่อย เพราะ เถาวัลย์เล็กๆมันเยอะนะครับ ต้องตัดออกก่อน อันนี้จะเป็นกล้วยเถื่อนนะครับ กล้วยป่านะ จริงๆใบของเขาจะเป็น สีเขียวกับสีออกเนี่ยครับ เส้นแดงๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้สีนี้ มันไม่มีนะครับปกติ
พูดเลย
พูดเลย
พูดเลย พูดเลย
นี่มาผมบาดเจ็บมาเนี่ย
อืม เอามึง
ตอนนี้มันกันนี่ปะอยู่เฉย
นี่นะพูดในตอนเย็นนี่เหมือนกันเนี่ย ไม่ได้
จะลองเอาไปปลูกที่บ้านดูนะครับ ว่ามันจะ กลายพันธุ์มาเป็นสีเขียวปกติ หรือว่าจะเป็นสีด่างนี่ตลอดไปเลยหรือเปล่า ก็ต้องมาดูนะ
ๆเยอะ ไม่เอาเลย
เก่งกันหมด มันจะต้องคิดดินมาไม่ดีกลัวไม่ดี
น่าไปดำนะ
เออนิดเดียวนี่ จำปีแล้ว นี่ตักตำเหล็กเอาเลยตักออกมาเลย ทิมกูนัดเลยทีเดียวเลย เออเอานะเอานะ เอาอันเออไม่ตีเลยเอาคิดขึ้นมา
พี่ๆคนไหนรู้จักสายกล้วยสายพันธุ์นี้ก็คอมเมนต์บอกผมมาด้วยมาหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้รู้แบบไหนคือด่าง แบบไหนคือไม่ด่างนะครับ
ด้วยด้วย
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาต้นกล้วยมาไว้ที่บ้านแล้วนะครับ เราจะมาเลี้ยงเขาดูก่อนว่าสีมันจะด่างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบต้นแบบ สว่างๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นนะเล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะโอเค
นี่ครับ ที่ ไปขุดมาเมื่อกี้นะครับ มันจะออกสีนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นด่างแดดหรือว่าไงครับนี่ครับ
โอ้ยแล้วตีลุงไปแล้ว
พี่ๆคนไหน รู้จักกล้วยชนิดนี้ก็
ไปเต้นกันกองเดียว
คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับนี่ครับ
ก็ไม่รู้กัน คุดมัว
จะเป็น สีนี้ทุกใบเลยนะครับนี่นะครับ ทุกใบเลยครับอันนี้ไม่ได้เหี่ยวนะครับแต่ผมดูแบบนี้นะคือมันเป็น ใบเขียวนะครับเห็นไหมครับ
อย่างนี้
โอเคครับ ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะด่างหรือด่างอะไรพันธุ์อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารอชมตอนที่ว่าเขา ออกใบมาอีกหนึ่งใบนะครับว่าจะสีด่างแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไม่ยาวเยอะนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูอะไรก็ฝากกดติดตามผมมาด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็สวัสดีครับ